บ อูหมอดูจิตอาสานะครับ พยากรณ์อย่างตรงไปตรงมาจิตอาสาทำความดีคืนสู่สังคมกันนะครับ วันนี้มาเข้าภาคพยากรณ์ ดาวมฤตยูนะครับ เรา มีลักษณะของเป็นเลขศูนย์ดาวมฤตยูย้ายถอยหลังกันนะครับ ดาวมฤตยูจะมีการย้ายถอยหลังกันตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2565 นะครับ จนถึง 8 มีนาคม 2516 ก็ประมาณ 3 เดือน การเสนอคลิปในวันนี้นะครับ เราต้องการจะเสนอในมุมต่างกัน ทายเพศภัยทายมฤตยูครับใครๆก็รู้ชื่อเสียง ของดาวมฤตยูดีว่าเพศภัย เพศภัยนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีครับวันนี้เรามาเสนอมุมต่าง เสนอข้อดี ของดาวมฤตยูและข้อเสียด้วยเช่นกันแต่ข้อดีที่เราจะเสนอนั้นในช่วงเวลานี้ ของแต่ละราศีนั้น มีอะไรดีบ้าง จังหวะอะไรดีๆที่กำลังจะเข้ามาในชีวิต จังหวะอะไรที่ดีที่เราควรจะรีบฉกฉวย จังหวะนี้จะมีไอเดียแบบนี้บรรเจิดเรารีบทำมันเรารีบลุยไปกับมัน เพราะว่าดาวมฤตยูนั้นเกี่ยวกับเรื่องของความคิดเกี่ยวกับเรื่องของ ความสร้างสรรค์ก็เกิดขึ้นได้ ครับเราก็เลยเสนอมุมนี้ให้ท่านผู้ชมเอาไปลองพิจารณา มีโอกาสดีๆในชีวิตแบบนี้รีบฉกฉวยมันมีโอกาสดีๆแบบนี้รีบทำมันเข้า ช่วงเวลา3 เดือนนี้ไม่ใช่มันต้องกลัวอย่างเดียวเราทำให้มันเกิดประโยชน์ได้ ส่วนเมื่อกี้ที่บอกไปข้อเสียเราก็จะบอกเช่นกันครับข้อควรระวัง ว่าจะต้องมีอะไรบ้าง การพยากรณ์นี้ก็เป็นการพยากรณ์เฉพาะดาวลอยอย่างเดียวนะครับไม่มีมุมกระทบจากดาวอื่นเข้ามา ส่วนการพยากรณ์นั้นแล้วก็ใช้ ราศีใช้ ธาตุแล้วก็เรือนครับเป็นตัวแปรที่มันออกมาในการพยากรณ์นะครับ ครับก่อนอื่นครับฝากกดไลค์กดแชร์และครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับที่จะสรรสร้างคลิปดีๆออกมาครับ ครับมากันการพยากรณ์ราศีตุลนะครับผมราศีตุลอยู่ตรงนี้ ฟึบ ครับ ดาวมฤตยูนั้นเข้า ราศีเมษเรือนธาตุไฟครับเป็นเรื่องของความคิดสร้างสรรค์เป็นเรื่องของเกียรติชื่อเสียงเพราะว่าเป็นธาตุไฟ ครับและอยู่เรือนที่เท่าไหร่1 2 3 4 5 6เรือนที่7ปัตตนิครับ ผู้ครองหุ้นส่วน partner และอีกอันหนึ่งคือแปลว่าสังคม เพราะว่าลัคนาอยู่ตรงนี้แปลว่าตัวเอง ในมุมกลับกันคือเรื่องของสังคมครับ ดาวมฤตยูนั้นมากระตุ้นสังคม ให้มีชื่อเสียง เกียรติได้รับความ ธาตุไฟความรัก เป็นที่รักของคน ครับผม ในช่วงนี้จะมีความคิดความอ่าน ลักษณะ character ที่สร้างสรรค์ ไม่เหมือนใครออกแนวน่ารักน่ารักจนเกิดความ ที่คนจะเข้ามาชอบได้เยอะมาก การทำงานในสังคมครับ การอยู่ในหมู่เพื่อนฝูง หมู่สาธารณะครับ จะเกิด ความรักเกิดความเป็นจุดเด่น ได้รับความนิยม ได้รับความสำเร็จอย่างดี ครับนี่ครับมฤตยูไม่ใช่มีแต่ข้อเสียนะครับ นี่คือข้อดี ในช่วงเวลานี้นะครับ ขอให้ชาวราศีตุลนะครับ enjoy นะครับ อยู่กับสังคม อยู่กับหมู่เพื่อนฝูง อยู่กับที่ทำงาน หรือแม้กระทั่งต่ออย่างหนึ่งสมมุติเราออกไปทำงานสาธารณะ ไปเป็นจิตอาสา ก็จะมีคนรักคน ชอบพอเยอะแยะเต็มไปหมดครับ เนื่องจาก เป็นช่วงที่ดาวมฤตยูนั้นเข้าตรงนี้ ครับ ส่วนเกณฑ์ที่จะอีกอันหนึ่งที่จะเกิดขึ้น เข้าภพปัตตนิมฤตยูเข้ามา ปัตตนิจะแปลว่าอะไรได้อีก ความรักคู่ครอง ครับ ชั่วโมงนี้นะครับ สำหรับคนที่ยังไม่มีคู่นะครับ มฤตยูจะไปกระตุ้นของมันให้ ไม่มีคู่ ตอนนี้เราก็รู้สึกว้าเหวเราอยากมีคู่ มีแต่ความคิด เมื่อไหร่จะมีคู่สักที อยากจะหาคนนั้น อยากจะหาคนนี้ อยากจะมีความรัก สวยๆงามๆ จะมีการเพ้อฝันก็เป็นไปได้ครับ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว ก็อยากจะปักรากฐานลึกลงไปกว่าเดิมนะครับ เช่นเรื่องของ คู่มีแล้วอยากจะแต่งงาน อยากจะลงกันไปลึกมากกว่านั้นนะครับ เป็นช่วงที่ จะไปอารมณ์นี้กันซะมาก มีแล้วอยากไปให้มันมากกว่าเดิม ไอ้ที่ไม่มีก็อยากมี ครับนี่ก็คือ บางส่วนนะครับของ มฤตยูที่เข้าในภพปัตตนินะครับ ครับส่วนแง่มุมร้ายนะครับ มฤตยูครับ มีความหมายถึงการดับศูนย์ว้าบ ดับไปเลย คู่ครอง ภพปัตตนิอันนี้ ครับ ว้าบหายไป สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว การว้าบหายไปอย่างฉับพลัน อันนี้ก็คืออีกอันหนึ่งของมฤตยูที่จะกลืนกินเข้าไป ก็หมายถึงการล้มเลิกความสัมพันธ์ สำหรับที่แต่งงานแล้วก็เป็นเรื่องของการหย่าร้าง มีเกณฑ์ที่จะโดนมฤตยูดูดเข้าไปได้ครับ ครับส่วนเรื่องพวกนี้นะครับส่วนตัวผม เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ของคนสองคนนะครับ สิ่งหนึ่งที่จะทำให้มันอยู่นานและยั่งยืนก็คือการให้อภัยกัน การให้อภัยกันนั้น เป็นสิ่งที่ดีที่สุด ทุกอย่างจะหนักบ้างจะเบาบ้าง การให้อภัยกันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับจะทำให้ความสัมพันธ์นั้น ยั่งยืนอยู่ยาวนาน ครับนี่ก็คือมุมร้ายนะครับของดาวมฤตยูกับ ราศีตุลครับ ครับจบแล้วนะครับผมสำหรับการพยากรณ์ทั้ง12ราศีนะครับผม ยังมีอีกส่วนหนึ่งนะครับผมที่ยังไม่ได้บอกไปก็คือเรื่องของมฤตยูที่เข้าในดวงเมืองตรงกลางตรงนี้เลยครับลัคนาราศีเมษนะครับ เป็นเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ ที่เมื่อก่อนมันย้ายออกไปตรงนี้แล้วทุกอย่างทำท่าว่าเหมือนจะหมดแล้วก็คือโรคโควิดนั่นเอง โรคโควิดนั้น กลับมาอีกแล้ว กลับมาในช่วงเวลาสั้นๆนะครับ ไงก็ตามฝาก รักษาสุขภาพกันนะครับใส่หน้ากาก ไปไหนมาไหนอยู่ในที่สาธารณะนะครับผม รักษาสุขภาพกันให้ดี ครับ และนี่ก็คือการพยากรณ์นะครับของทั้งหมดนะครับผมจุดประสงค์ในวันนี้นะครับเราพยายามจะชี้แง่มุมที่ดีและก็แง่มุมที่ร้ายนะครับ เพื่อเป็นการ ใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับผม ไม่ได้ดาวทุกดวงนะครับ เคลื่อนทีหนึ่งมีทั้งมุมที่ดีและมุมที่ร้ายนะครับไม่ต้องไปกลัวมันครับเราบอกทางแก้ปัญหาเราบอกวิธีการไปหมดแล้วนะครับ ครับก่อนจะจบคลิปนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับผมขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ ดาวมฤตยู